กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน Acute Myocardial Infarction คือภาวะที่หลอดเลือดหัวใจเสื่อมสภาพมีการปริแตกบริเวณผนังหลอดเลือดด้านใน ซึ่งกระตุ้นให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันขึ้นบริเวณของหลอดเลือดหัวใจ ส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดและขาดออกซิเจน และสามารถนำมาสู่ภาวะหัวใจวายหรือหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้ เพราะอะไรเราจึงต้องมีความรู้เกี่ยวกับโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน เพราะโรคนี้การรักษาต้องแข่งกับเวลา อันดับแรกคือ รู้เร็ว ถ้ามีความรู้ถึงอาการเตือนและอาการของโรค ก็จะมารักษาได้เร็ว จะทำให้การรักษาได้ผลดี อย่างที่สองรู้ป้องกัน รู้ว่าปัจจัยเสี่ยงคืออะไร และป้องกันปัจจัยเสี่ยงนั้นๆ ก็จะลดโอกาสเกิดกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันในอนาคตได้ อาการของโรค 1. เจ็บแน่นหน้าอกคล้ายถูกบีบรัดหรือกดทับ 2. อาการเจ็บหน้าอกอยู่ตำแหน่งเดิมแต่รุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม 3. เจ็บแน่นหน้าอกปวดร้าวไปไหล่ซ้ายและกรามซ้าย 4. มีเหงื่อออกตัวเย็น เวียนศีรษะ ใจสั่น 5. บางรายอาจหมดสติเรียกไม่รู้สึกตัว สาเหตุของโรค 1. พันธุกรรม สำหรับบุคคลที่มีประวัติในครอบครัวเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ 2. อายุที่เพิ่มมากขึ้นจากสถิติพบในเพศชายอายุตั้งแต่ 40 ปี และเพศหญิงอายุตั้งแต่ 45 ปีขึ้นไป 3. เพศ จากสถิติพบว่าเพศชายมีโอกาสและปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมากกว่าเพศหญิง 4. การสูบบุหรี่ สารนิโคตินในบุหรี่ทำให้หลอดเลือดแดงแข็งตัว ความยืดหยุ่นของหลอดเลือดเล็กลง 5. โรคประจำตัวอื่นๆ เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคอ้วน เป็นต้น 6. การรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง 7. ขาดการออกกำลังกายทำให้หลอดเลือดไหลเวียนไม่สะดวก เผาผลาญพลังงานน้อย และการสะสมของไขมัน การรักษาโรค 1. การรักษาด้วยยาสลายลิ่มเลือด เพื่อละลายหลอดเลือดที่แข็งตัว และอุดตันอยู่ที่เส้นเลือดแดงหัวใจ 2. การขยายหลอดเลือดหัวใจ หรือวิธีบอลลูน เป็นวิธีที่นิยมมาก และได้ผลการรักษาที่ดีกว่าการใช้ยาสลายลิ่มเลือด 3. การผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจ หรือวิธีบายพาสเพื่อให้เลือดมีทางไหลเวียนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ ส่วนมากแล้วการรักษาด้วยวิธีนี้ ในกรณีที่คนไข้มีหลอดเลือดหัวใจตีบตันหลายเส้น การป้องกันโรค 1. ไม่สูบบุหรี่ 2. ควบคุมความดันโลหิตและเบาหวานให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ 3. หลีกเลี่ยงอาหารหวานและเลือกรับประทานอาหารที่มีไขมันต่ำ 4. ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะ 5. ออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างสม่ำเสมอ 6. ฝึกสมาธิทำจิตใจให้ผ่องใส สัญญาณอันตราย เมื่อท่านสงสัยว่าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด 1. เจ็บแน่นหน้าอกถูกบีบรัดหรือกดทับเจ็บนานมากกว่า 20 นาที 2. เจ็บหน้าอกรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม 3. ปวดร้าวไปไหล่ซ้าย กรามซ้าย มีเหงื่อออกตัวเย็น ใจสั่นหน้ามืด ในผู้ป่วยบางรายที่เป็นโรคประจำตัวเช่นเบาหวานหรือผู้สูงอายุ อาจมีอาการปวดจุกแน่นใต้ลิ้นปี่ หรือเหนื่อยหอบร่วมด้วย ถ้าหากท่านมีอาการดังต่อไปนี้ รีบโทร 1669 หรือรีบนำส่งผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลทันที